ก่อนหน้านี้นะครับเสือพูดถึงเรื่องของหลายๆเทคนิคในการที่จะลดความเสี่ยงที่เกิดกับผู้ใช้หรือเกษตรกรนะครับ ทีนี้เรามาดูว่า ในฐานะของผู้ผลิตล่ะ เรามีตัวอย่างการบรรเทาความเสี่ยงหรือ risk mitigation เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ จริงๆมันมีตั้งแต่ขั้นของ packaging หรือว่า ตัว ภาชนะบรรจุภัณฑ์นะครับ ตัวอย่างนะครับ ก็อย่างเช่น การออกแบบฝานะครับ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เด็กเนี่ยเปิดผลิตภัณฑ์ได้ ตรงนี้จะป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ จากการได้รับสัมผัสทางปากนะครับ ทั้งจากตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะครับ หรือแม้กระทั่งการออกแบบขนาดผลิตภัณฑ์ให้มีความเหมาะสมกับลักษณะของการใช้เกษตรกรนะครับ ในตัวของตัวผลิตภัณฑ์เองตัวสารเองนะครับ การเติมสารที่ช่วยให้อาเจียนเนี่ยมันก็จะช่วยบรรเทาอาการเกิดพิษจากการได้รับสัมผัสทางปากนะครับ ในกรณีเกิดอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเติมสีและกลิ่นเนี่ยก็มีความจำเป็นนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าสีและกลิ่นเนี่ยแหละครับ มันจะเป็นเหมือนกับเครื่องเตือนให้กับเกษตรกรว่า เอ๊ะเนี่ยนะ คุณกำลังทำงานอยู่กับสารที่มันมีความเป็นอันตรายนะ จะต้องระมัดระวังนะ แล้วเหนือสิ่งอื่นใดครับ เสือมองว่าการอบรมการให้ความรู้นะครับ ทั้งเรื่องของการใช้สารอย่างถูกต้องและปลอดภัย แล้วก็เรื่องการจัดการซากบรรจุภัณฑ์ให้กับทางผู้ใช้หรือเกษตรกรเนี่ย มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเพื่อที่จะให้พวกเขาได้รู้ถึงวิธีที่จะ ลดการได้รับสัมผัสพร้อมๆกับลดความเสี่ยงจากการ ได้รับสัมผัสสารอารักขาพืช หรือว่าสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชครับผม ทีเนี้ยอันนี้จบไปแล้วนะครับ ในเรื่องของ ความเสี่ยง เรามาทำความรู้จักกับเรื่องของความเป็นพิษกันบ้าง หรือว่า toxicity นะครับ จริงๆความหมายของ toxicity นะครับ อย่างแรกเนี่ยมันคือความสามารถของสารเคมีในการที่จะก่อให้เกิดอันตรายกับสิ่งมีชีวิตครับ แล้วสารเคมีที่มีพิษสูงมากๆเนี่ยนะครับ มันก็จะก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายแม้ว่าจะได้รับสัมผัสในปริมาณที่น้อยๆก็ตามนะครับ ซึ่ง ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ เราเกี่ยวข้องกับสารเคมีมากมายนะครับ ซึ่งแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีสมบัติความเป็นพิษต่อร่างกายที่แตกต่างกัน ในส่วนของสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชนะครับ การที่จะดูว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนมีระดับความเป็นพิษระดับไหนเนี่ยง่ายๆครับ เราดูที่ในส่วนของ color band หรือว่าตัวแถบสี แต่ในตัวแถบสีเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะมีแค่สีอย่างเดียวครับ มันยังมีส่วนอื่นๆ อย่างเช่นนะครับ สัญลักษณ์รูปภาพต่างๆนะครับ ซึ่งสัญลักษณ์รูปภาพต่างๆเนี่ยทุกคนเนี่ยเคยเห็นกันมาแน่ๆนะครับ มันเป็นรูปภาพเล็กๆที่ปรากฏอยู่บนฉลากผลิตภัณฑ์อยู่แล้วบนตัวแถบสีนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะช่วยให้ ผู้ใช้นะครับเกิดความเข้าใจข้อความได้ง่ายขึ้น แล้วก็สามารถที่จะนำความหมายของข้อความนั้นน่ะไปใช้ในการป้องกันอันตรายไปลดความเสี่ยงที่จะได้รับสัมผัสสารนะครับ แล้วก็ สารนะครับ ป้องกันกำจัดศัตรูพืชที่มีพิษต่างกันเนี่ยผู้ใช้เองอ่ะจำเป็นที่จะต้องศึกษาฉลากและผลิตภัณฑ์ก่อนซื้อและใช้เสมอนะครับในส่วนของสัญลักษณ์รูปภาพเล็กๆเนี่ยนะครับจะแบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆนะครับ ส่วนแรกนะครับคือสัญลักษณ์รูปภาพที่จะปรากฏอยู่เสมอนะครับบนฉลากนะครับส่วนที่สองก็คือสัญลักษณ์รูปภาพที่แนะนำว่าเกษตรกรควรจะใช้อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลแบบไหนที่เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์นั้นๆนะครับเรามาดูในกลุ่มแรกกันนะครับกลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นที่ปรากฏอยู่ที่ฉลากเสมอๆนะครับ รูปขวดสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชพร้อมด้วยกรงแล้วก็ อยู่ในกรงนะครับแล้วก็มีกุญแจล็อกแบบนี้นะครับมันหมายถึงเก็บสารในที่มิดชิดแล้วใส่กุญแจให้ห่างมือเด็กนะครับ ส่วนรูปปศุสัตว์นะครับแล้วมีแถบคาดเฉียงนะครับอันนี้มีความหมายว่ามันเป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงนะอ่า ถ้าเป็นรูปคนล้างมือแบบนี้นะครับมันเกี่ยวกับสุขอนามัยนะครับก็คือมีความหมายว่าต้องทำความสะอาดร่างกายหลังฉีดพ่นสาร ส่วนรูปปลาแล้วมี เส้นคาดเฉียงนะครับอันนี้มีความหมายว่าเป็นอันตรายต่อปลาอย่าให้สารปนเปื้อนลงสู่แหล่งน้ำนะครับ สำหรับสัญลักษณ์รูปภาพที่แนะนำในเรื่องของอุปกรณ์ป้องกันส่วนตัวบุ ส่วนบุคคลเนี่ยมันจะชัดเจนอยู่ในอยู่ในแต่ละรูปอยู่แล้วนะครับอย่างรูปแรกเนี่ยเป็นรูปถุงมือก็คือให้สวมถุงมือนะครับรูปรองเท้าบูทนะครับชายกางเกงออกด้านนอกอย่างเงี้ยก็แนะนำให้สวมรองเท้าบูทนะครับรูปอื่นๆก็เหมือนกันนะครับอ่าอย่างรูปนี้นะครับใส่ครอบหน้าก็คือให้สวมที่บังหน้าส่วนใหญ่จะไปปรากฏอยู่ตรง อ่าตอนที่ตอนที่เกษตรกรจะต้องผสมนะครับตอน mixing นะครับ อ่ะทีนี้ เรามาลองอ่านสัญลักษณ์รูปภาพง่ายๆกันนะครับอ่ะในส่วนแรกที่เสือพูดถึงนะครับสัญลักษณ์ที่เป็นรูปขวดแล้วอยู่ในกรงมีกุญแจห้อยล็อกไว้ตัวนี้สื่อนะครับความหมายว่าให้เก็บในที่มิดชิดและใส่กุญแจให้ห่างจากเด็กนะครับในส่วนที่สองนะครับส่วนที่สองของแถบแถบปรากฏตรงแถบสีเนี่ยนะครับจะเป็นเขียนคำว่าการผสมนะครับก็คือ รูปภาพสัญลักษณ์ที่แนะนำนะครับว่าควรจะใส่อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลชนิดไหนบ้างนะครับในขณะผสมในที่นี้นะครับก็คือต้องใส่ครอบหน้าอย่างหนึ่งละอย่างที่สองก็คือ ต้องสวมถุงมือป้องกันสารเคมีนะครับแล้วก็อย่างที่สามก็คือต้องใส่รองเท้าบูทนะครับสำหรับส่วนที่สามนะครับก็คือในในช่องที่สามนี้นะครับในกรอบการใช้นะครับกรอบการใช้เนี่ยนะครับก็จะมีอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลที่แนะนำก็คือรองเท้าบูทนะครับรวมทั้งรูปปลาแถบคาดเฉียงนะครับก็คือบอกว่าผลิตภัณฑ์นี้เป็นอันตรายต่อปลานะต่อสัตว์น้ำนะครับห้ามปนเปื้อนสู่แหล่งน้ำแล้วก็รูปสุดท้ายนะครับรูปคนล้างมือตรงนี้นะครับก็คือหมายความว่าควรทำความสะอาดร่างกายหลังฉีดพ่นสารเสมอนะครับ อ่าทีนี้เราอ่านสัญลักษณ์รูปภาพออกละ มาถึงตรงส่วนของระดับความเป็นพิษที่แสดงออกมาในรูปของสีนะครับ คือจริงๆแล้วนะครับ สีมันมีสามสีสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินเนี่ยแต่ปัจจุบันนะครับในประเทศไทยเราไม่อนุญาตให้มีการขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์ที่มีสีแถบสีแดงนะครับ ก็คือผลิตภัณฑ์ที่มีระดับความเป็นพิษร้ายแรงมาก แล้วก็มีพิษร้ายแรงนะครับ อันนี้ไม่มีละ ปัจจุบันก็เลยจะกลายเป็นว่ามีแค่ แถบสีผลิตภัณฑ์ที่มีแถบสีเหลืองนะครับ ซึ่งมีความหมายว่า มีระดับความเป็นพิษชั้นสองหรือพิษปานกลางนะครับ กับผลิตภัณฑ์ที่มีแถบสีน้ำเงินนะครับ ที่มีความหมายว่า ระดับความเป็นพิษน้อยนะครับผม อันนี้นะครับก็คือในส่วนของความเสี่ยงในส่วนของความเป็นพิษนะครับ ที่ ทุกคน ควรทราบนะครับ แล้วก็ถ่ายทอดให้กับทางเกษตรกร ทีนี้เรา move ไปที่ในเรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ อย่างที่เสือบอกครับว่าช่องทางหลักๆในการได้รับสัมผัสสารมันมีอยู่สามช่องทางนะครับ อันแรกคือทางปาก อันที่สองทางการหายใจนะครับ อันที่สามนะครับ ทางปากทางการหายใจอ่าทีนี้ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนี่ยมันก็จะมีอยู่สี่กรณีหลักๆนะครับ กรณีแรกนะครับก็คือการกระเด็นหกรดตัว กรณีที่สองคือการกระเด็นเข้าดวงตา สามคือกรณีที่หายใจเข้าไปนะครับ แล้วก็สี่คือกรณีที่ กินเข้าไปทางปาก เราไปทีละกรณีนะครับ กรณีแรกนะครับ กรณีที่สารกระเด็นหรือหกรดตัวเนี่ย สิ่งที่เกษตรกรนะครับ หรือผู้ใช้ต้องทำอันดับแรกก็คือ จะต้องหยุดทำงานทันที หลังจากหยุดทำงานทันทีนะครับ จะต้องถอดเสื้อผ้าที่ปนเปื้อนสาร แล้วอาบน้ำชำระล้างร่างกายด้วยน้ำสะอาดจำนวนมากๆ หลังจากนั้นนะครับ ก็รีบไปพบแพทย์พร้อมกับภาชนะบรรจุภัณฑ์ที่มีฉลากติดอยู่ ทำไมจะต้องเอาภาชนะบรรจุภัณฑ์ไปด้วย เพราะว่าที่ฉลากผลิตภัณฑ์นะครับ มันจะมีข้อมูลชื่อสามัญของสารที่แพทย์จะต้องใช้ในการวินิจฉัยนะครับ เพื่อที่จะหาวิธีรักษานะครับ ทีนี้กรณีที่สองนะครับ คือกรณีที่สารกระเด็นเข้าดวงตานะครับ สิ่งที่จะต้องทำอันดับแรกก็คือหยุดทำงานทันทีนะครับ หลังจากนั้นนะครับจะต้องล้างดวงตานะครับ ด้วยน้ำสะอาดจำนวนมากๆ เป็นเวลานานพอสมควรนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าสารกระเด็นเข้าตาด้านไหน ให้เอียงต่ำดวงตาด้านนั้นนะครับ เพื่อ ตอนที่น้ำสะอาดไหลผ่านดวงตา มันจะได้ไม่เกิดการ cross คอสมาที่อีกดวงตาหนึ่งนะครับ ไม่เกิดการปนเปื้อนมาที่อีกดวงตาหนึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นจะต้องรีบไปพบแพทย์พร้อมกับภาชนะบรรจุภัณฑ์ที่มีฉลากติดอยู่นะครับ กรณีที่สามนะครับ คือกรณีที่หายใจเข้าไป สิ่งที่ต้องทำนะครับ เหมือนกันครับ คือหยุดทำงานทันทีนะครับ หลังจากนั้นเราควรที่จะหาสถานที่ที่สะอาด ที่อากาศถ่ายเทสะดวกนะครับ พร้อมกับขยายเสื้อและก็เข็มขัดของผู้ป่วยนะครับ ก่อนที่ จะมาต้องต้องมาเช็คดูนะครับว่าถ้าผู้ป่วยหยุดหายใจจะต้องมีการรีบผายปอดแล้วก็รีบนำไปพบแพทย์พร้อมกับภาชนะบรรจุภัณฑ์ที่มีฉลากติดอยู่เช่นกันครับ การปฐมพยาบาลขั้นสุดท้ายกรณีสุดท้ายนะครับคือกรณีที่กลืนสารเข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือด้วยความตั้งใจก็ตามสิ่งที่จะต้องทำทันทีเลยก็คือต้องหยุดทำงานนะครับหลังจากนั้นเนี่ยต้องรีบหาความช่วยเหลือทางการแพทย์ให้เร็วที่สุดเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากการที่ ผู้ป่วยกลืนกินสารเข้าไปเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเข้าไปสู่ลำไส้เล็กแล้วนะครับมันจะถูกดูดซึมได้เร็วได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องรีบ พาผู้ป่วยส่งส่งแพทย์โดยด่วนที่สุดนะครับและสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับก็คือต้องห้ามดื่มน้ำห้ามดื่มเครื่องดื่มหรืออาหารใดๆทั้งสิ้นแล้วก็สิ่งที่ต้อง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 จำอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องห้ามทำให้อาเจียนนะครับเพราะอะไรเพราะว่าผลิตภัณฑ์บางตัวเนี่ยมันอาจจะเป็นกรดนะครับสารบางตัวเป็นกรดถ้าเราทำให้อาเจียนเนี่ย ครั้งแรกเนี่ยเขากลืนกินเข้าไปเนี่ย ตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นกรดเนี่ยมันลวกลงไปที่ระบบทางเดินอาหารรอบนึงแล้วนะครับทีเนี้ยถ้าเราทำไปพยายามทำให้เขาอาเจียนอีกรอบเนี่ยมันก็จะ กลับคืนมาลวกอีกรอบสองทางเดินอาหารเป็นเป็นทำให้เกิดการได้รับสัมผัสสองรอบทำให้ระบบทางเดินอาหารเนี่ย ได้รับอันตรายมากยิ่งกว่าเดิมนะครับอันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็คือในเรื่องของความเสี่ยงความเป็นพิษแล้วก็การปฐมพยาบาลนะครับก่อนที่จะจากกันนะครับเสือขอมอบ
โทษ
ตัว key message นะครับสี่ข้อหลักๆนะครับ
ครับโทษนะครับ
อันแรกก็คือ
ขอโทษนะครับขอขอขอคำถามนิดนึงครับพอดีว่าเคยเรียนสมัยมัธยมอะนะครับเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เนี้ยทีนี้เอ่ออาจารย์เคยบอกว่า ถ้าเอ่อเรา เรากินสารพิษอะไรเข้าไปเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามีนมสด หรือหานมได้ให้กินอะไรเงี้ยเพื่อลดความรุนแรงของความเป็นพิษอันนี้ครับอันนี้ ทำได้ไหม
อันนี้พี่ขอพี่ขออนุญาตตอบได้ปะ <laughs> พอดีมีประสบการณ์พอดีพี่พี่ทำงานกับกับทางศูนย์พิษของรามาอยู่นะคะ
ครับ
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ควรให้ให้ทานอะไรเลยแล้วก็ไม่ควรทำให้อาเจียนด้วยแต่รีบนำผู้ป่วยส่งแพทย์ด้วยเหตุผลที่ว่า อ่าเราไม่รู้ว่าสภาวะของผู้ป่วยอะค่ะเป็นยังไงนะคะถ้าเกิดว่าผู้ป่วยเนี่ยเหมือนกับสลึมสลืออยู่เนาะหรือว่าอาจจะ
แก้เลขอิน
หืม
มีอาการอะไรที่ที่มากขึ้นแล้วเราให้กิน
แก้เลขอิน แก้แล้ว
นะ
อะไรเข้าไปค่ะผู้ป่วยจะเกิดอาการสำลัก แล้วตรงนั้นเนี่ยมันจะทำให้ ผู้ป่วยเนี่ยเกิดอันตรายมากยิ่งขึ้นการที่สองค่ะในปัจจุบันเนี่ยผู้ผลิตสารเคมีเนี่ยจะรู้ว่าสารเคมีของตัวเองเนี่ยมีระดับความเป็นพิษถ้าเกิดเข้าร่างกายเนี่ยประมาณไหน แล้วเขาจะใช้วิธีเติมสารกระตุ้นทำให้อาเจียนเพื่อที่ว่าถ้าสมมุติมันเข้าปากหรือว่าเข้าไปในระบบทางเดินอาหารปุ๊บเนี่ย ตัวสารกระตุ้นอาเจียนอันนี้มันจะไป trigger ระบบสมองส่วนกลาง เพื่อให้ผู้ป่วยอาเจียนก่อนที่สารเคมีตัวนี้จะลงไปถึงระบบทางเดินอาหารไม่ว่าจะเป็นกระเพาะหรือลำไส้
ครับขอบคุณสำหรับคำตอบครับพี่ติ๋งอ่า Key message นะครับอ่าเรื่องแรกก็คือความเสี่ยงเกิดจากการได้รับสัมผัสกับความเป็นอันตรายนะครับอย่างที่สองก็คือตัวอย่างการลดความเสี่ยงจากการใช้สารของเกษตรกรเนี่ยครับจริงๆอ่ะมันมีหลายอย่างมากเลยนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นการเจือจางผลิตภัณฑ์ด้วยน้ำสะอาดก่อนฉีดพ่นการดูแลถังฉีดพ่นและหัวฉีดและการฉีดพ่นเหนือลมเสมอนะครับนอกเหนือจากการใช้อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลนะครับอันนี้เป็นส่วนของทางทางเกษตรกรหรือผู้ใช้นะครับและในส่วนของผู้ผลิตเองนะครับก็อย่างที่บอกครับว่าตัวอย่างการบรรเทาความเสี่ยงหรือ risk mitigation ของผู้ผลิตเนี่ยก็อย่างเช่นการเติมสารทำให้อาเจียนลงไปนะครับการเติมสีและกลิ่นลงไปและเหนือสิ่งอื่นใดเลยนะครับก็คือการอบรมให้ความรู้กับเกษตรกรในเรื่องของการใช้สารอย่างถูกต้องและปลอดภัยนะครับแล้วก็ key message สุดท้ายนะครับที่เสืออยากจะฝากถึงทุกท่านนะครับก็คือหากมีอุบัติเหตุจากการใช้สารนะครับเกษตรกรจะต้องหยุดทำงานทันทีนะครับอันนี้คือสำคัญมากๆต้องหยุดทำงานทันทีหลังจากนั้นนะครับจะต้องปฏิบัติตามคำแนะนำเรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้นบนฉลากผลิตภัณฑ์ซึ่งแต่ละผลิตภัณฑ์แต่ละชนิดนะครับก็จะมีข้อความตรงนี้นะครับอยู่ที่ฉลากอยู่แล้วนะครับให้ดูที่ฉลากตรงนี้เป็นหลักนะครับในเรื่องของการปฐมพยาบาลนะครับอ่าสำหรับเสือนะครับวันนี้ก็ในเรื่องของความเสี่ยงความเป็นพิษแล้วก็การปฐมพยาบาลก็มีมีเท่านี้ครับขอบคุณมากครับผม
โอเค ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณคุณเบญจรงค์นะครับสำหรับการบรรยายในเรื่องของความเสี่ยงนะครับ